สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับ วันนี้ครับพี่ตีนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมคลิปรอบคันนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Versys 650 นะครับ ปี 2016 นะครับ ของแต่งจัดเต็มพร้อมลุยแบบนี้ รถใช้มือเดียวนะครับคันนี้ครับ มาเดี๋ยวพี่ตีจะพามาชมว่ารถคันนี้เลขไมล์นะครับจะวิ่งมาเท่าไหร่ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมา 15,308 กิโลเมตรแท้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เดิมติดรถนะครับยังอยู่นะครับ มือเบรกมือคลัตช์เดิมๆนะครับแฮนด์เดิมนะครับนี่มีบาร์เพิ่มจากโมโตนี่ครับ Motowolf นะฮะเพิ่มเติมนี่คืออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะครับนี่ครับมือเบรกไม่มีคดไม่มีงอนะครับคันนี้มีบาร์จับ GPS มาให้ด้วยนะฮะสีเดิมทั้งคันนะครับนี่ครับฝานี่ครับสติ๊กเกอร์กันถังนะครับแล้วก็นี่ครับแผงคอบนล่างเดิมๆสวยๆนะครับกุญแจให้มาครบถึง2ดอกนะครับสีเดิมทั้งคันครับนี่สติ๊กเกอร์กันถังด้วยเช่นกันนะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีขาดไม่มีรูนะฮะเห็นไหมครับนี่ครับมาพร้อมกับ rack ด้านหลังนะครับพร้อมปี๊บด้านข้างจาก Adventure นะครับจาก K2 นะฮะรุ่น Adventure ชิวหน้าเดิมนะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยนี่ครับโคมไฟหน้าเดิมสวยๆเลยนะครับยางหน้าหลังเดิมติดรถนะครับนี่ครับจานเบรกด้านหน้านะครับ 15,000 กิโลเมตรแท้มันต้องแบบนี้เห็นไหมครับมันเป็นแค่รอยนะครับเป็นแค่รอยจริงๆครับไม่มีร่องเลยนะครับเห็นไหมครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยคาลิปเปอร์ด้านหน้าจาก Nissin นะครับแผงหม้อน้ำเดิมสวยมากนะครับ 15,000 กิโลแล้วนะครับแต่ยังสวยขนาดนี้ต้องบอกเลยว่า30ยังแจ๋วจริงๆนี่นะครับคอท่อด้านหน้าสวยนะฮะหน้าเครื่องแห้งสนิทไม่มีหยดเยิ้มคันนี้มี crash bar แต่งมาให้ด้วยนะครับนี่ฮะโอ้โหมีไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้อีกหนึ่งคู่พูดง่ายๆว่า full option จริงๆนี่ครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มแปะนะครับพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับคันนี้ยังเป็นท่อเดิมอยู่นะครับอ่ะมาฟังเสียงท่อกันหน่อยครับผมนี่ครับนุ่มเงียบนุ่มเงียบจริงๆนะฮะนี่ครับโช้คหลังนะครับจานเบรกด้านหลังครับเพื่อนๆครับสัมผัสกับด้านหน้านะฮะเป็นแค่รอยจริงๆนะครับสวิงอาร์มเดิมสวยยางด้านหลังเต็มๆนะครับสภาพนี้ไม่อยากจะเชื่อนี่คือ 15,000 พี่ตีบอกเลยว่า 5,000 ก็เชื่อนะครับสภาพนี้บ้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับศูนย์ตรงแน่นอนครับมาในส่วนของด้านข้างกันบ้างโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถจากศูนย์นะครับหม้อพักเดิมนี่ครับ crash bar จากPower Moto นะครับแล้วก็กันแข้งนะครับตัวแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแปะเลย พูดง่ายว่าสวยเหมือนใหม่จริงๆนี่ครับ หน้าเครื่องแห้งๆ จานเบรกด้านหน้าครับเต็มๆนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS รถคันนี้ครับพี่ตีกล้าให้เลยครับ สภาพนี้ครับอยู่ที่ 90% ให้ไปเลยครับ 90% ครับ ราคาเบาๆแน่นอนครับสำหรับคันนี้ครับสำหรับท่านใดที่สนใจรายละเอียดราคาเงินดาวน์เงินผ่อนอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับสุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากและกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thundersuperbike ของเราด้วย ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ